สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็มาอยู่ที่หน้าวัด ศาลาลอยบ้านท่าม่วง ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มื่อนี้เสมอจันทร์ก็มาอยู่ที่วัดศาลาลอยก็เป็นวัดที่พัฒนาอีก วัดหนึ่งที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านห่างไกลแถวชนบท อันนี้เพิ่นกำลังสร้างกำแพงใหม่จ้านี่ฟังนี่ เนี่ยจ้าแล้วก็วัดนี้ก็มีความที่น่าประทับใจที่ว่า มีที่แบบอนุรักษ์ วัดโบราณไว้ตาม เสมอจันทร์แล้วเบิ่งเลยจ้า อันนี้ก็เป็นของเก่าๆ อันนี้ก็เป็นของเก่าๆจ้ะยังอนุรักษ์ไว้ได้ เป็นของเก่าๆสมัยคุณพ่อคุณแม่ยังเป็นสาวอยู่จ้ะ บ่ได้ ปรับปรุงใหม่ สิพยายามรักษาของเก่าๆไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จ้า ตามมาเบิ่งเลยจ้า ที่นั่งธรรมดาธรรมดา ธรรมดาที่บ่ธรรมดาได้จ้ะ แล้วก็ เป็นที่ วัดของเพิ่นก็เป็นวัดเก่าวัดโบราณวัดใหม่ ยังอนุรักษ์ไว้ได้ด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะตรงนี้จะเป็นแบบของเก่าของโบราณซึ่ง วัดที่เสมอจันทร์ที่พำนักของเสมอจันทร์อยู่นั่นได้สูญสลายหายไปหมดแล้วจ้ะตรงนี้ก็คือว่าถ้าญาติโยมเพิ่นมา ทำบุญเพิ่นก็สิเอาน้ำมาเติมใส่เพิ่นก็สิมาล้างเท้าจังซี่จ้ะ เพิ่นก็สิมาล้างเท้าแล้วเพิ่นก็สิขึ้นไป วัดข้างบน ทำให้เกิดแบบว่าเป็นราศีเขาว่าตรงหน้าเอิกตรงเท้าตรงหัวยังจังซี่นะจ้ะ ขึ้นไปทางบนนะจ้ะตามมาเลยจ้า สถานที่ก็นา อยู่อาศัยวัด ชนบทแต่ว่ามีเสน่ห์ บริเวณวัดเพิ่น นี่เสมอจังกะสิพาไปเบิ่งโบสถ์แบบ โบราณยังเป็นโบสถ์น้อยๆแต่ว่ายังมีเสน่ห์ทรงคุณค่ามากมายเลยจ้า ตรงนี้พระกอพระเจดีย์ทรายจ้า เพลิดเพลินมาเพลินด้วยกันโชคไปขวัญโชคไปขวัญพวกเราขึ้นช้าสวรรค์มาคู่กัน <laughs> จะลองพิลองเธอ จ้าขอพระเจดีย์ทรายร่วมกันสาบานสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ นี่แหละจ้า ขอพระเจดีย์ทราย แล้วก็เสมาไหว้พระพุทธรูปกันจ้า รดน้ำ สาธุให้ลูกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ด้วยเถิด จงเป็นไปตามนั้นหลวงพ่อบอก จ้า ตามมาเบิงโบสถ์งามๆเลยจ้าโบสถ์ศิลปะโบราณ จ้า สวยงามเลยจ้านี่ ของบ้านเฮ้าจ้า เสดายุวางทองอีหยังก็สินะจ้า สวยงามเป็นศิลปะโบราณ ภาพ ประติมากรรมนุ่นตาม สวยงามจริงๆจ้ะ อนุรักษ์ของเก่าไว้ได้อย่างดีเลย โบสถ์โบราณ สวยงามมาก นี่ก็มีพญานาคทั้งสองฝ่ายแล้วจ้ะ แล้วฝ่ายพญานาคก็สิมีต้าเป็นต้าแก้ว ของเพิ่นเป็นเหตุไว้ เป็นไอศิลปะโบราณ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีจ้ะการท่องเที่ยวการเดินทาง วัดในชนบทจะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปเบื้องรอบๆเลยจ้า รอบๆสิ่งแวดล้อม จ้า ครับเพิ่นก็ผสมผสานในการต้นมงต้นไม้ในการเฮ็ดดีๆจ้า จ้าแล้วก็เจอในคลิปหน้าต่อไปในการท่องเที่ยวหมู่บ้านหรือว่าวัดต่างๆนานา มองนั่นแน่มองนี่แน่จ้าเป็นการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้กับเจ้าของเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า